ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
วันนี้เสี่ยตีเนี่ยก่อนจะไปแจกโชคเขาบอกก๋วยจั๊บน้ำข้นที่เนี่ยอร่อยมากเออน้องจ๊ะคือพี่เนี่ยอยากจะได้ก๋วยจั๊บร้อนๆสักชามจ้ะ
พี่ตีคะร้านหนูก็ใช้เวิร์แก๊สนะคะ
ฮะโอ้นี่เหรอโอ้ยถ้างั้นก็มานับแบงค์แจกโชคกันเลย
ค่ะ
ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค
สามสิบวินาทีนะครับนับได้ตอบถูกเอาไปเลยนะครับ ไปแล้วนับติดกันแล้วนับดีๆสิบห้าวินาทีแล้วครับเร็วยี่สิบวินาทีแล้ว
แปด
ห้าวิสุดท้าย
เก้า สอง
กี่ใบครับ
สามสิบสองใบ
สามสิบสองใบหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามสิบเอ็ดสามสิบสองเย้ อ้าวนับได้ตอบถูกนะครับก็รับไปเลยหกร้อยสี่สิบบาทจากเวิร์แกนนะครับว่าแต่ว่าจะมากินก๋วยจั๊บน้ำข้นนี่อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ถนนสามัคคีใกล้โรงเรียนประชาอุปถัมภ์ค่ะ
อ่าเปิดทุกวันเลยนะ
เปิดทุกวันค่ะ
มาได้เลยนะครับว่าแต่ว่ารับตังค์ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอกินฟรีสักชามได้ไหมจ๊ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ
<laughs>
ร้านไหนบ้านไหนมีถังหรือเปลี่ยนมาใช้ World Gas แจ้งเรามาตามที่อยู่นี้เราจะไปให้คุณเล่นเกมนับแบงค์ถึงหน้าบ้าน สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับช่วงย่านนี้มีของอร่อยนะครับแวะมาสถานีบริการแก๊สเขาย้อยนะครับมาพบกับคุณแซมเห็นบอกมีร้านแนะนำครับ
ใช่ครับผมเป็นเย็นตาโฟทูโทนครับผม
มันแปลกยังไงฮะ
มันเป็นน้ำสีอัญชันครับ
อ๋อแล้วอยู่ที่ไหนครับคุณแซม
อยู่ในเมืองเพชรบุรีครับ
ว้าวเพชรบุรีเลยนะครับคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันดูนะครับตอนนี้ก็มี หนึ่งพัน บาทในฐานะแนะนำมาให้นะครับจากเวิร์แก๊สมอบให้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
สวัสดีคุณเชอรี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ผ่านไปผ่านมาก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาแนะนำมาบอกว่าร้านเนี่ยมีเมนูแปลกก็คือเป็นเย็นตาโฟทูโทนแล้วก็สีน้ำทะเลด้วย
ค่ะ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะอยู่ดีทำเย็นตาโฟแปลกกว่าชาวบ้านเขา
ก็จริงๆเราอยากให้เอ่อจุดขายตรงนี้แตกต่างจากจากคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้ทำเย็นตาโฟออกมาสองสี
อืม
เราก็เลยมาคิดถึงดอกอัญชันซึ่งดอกอัญชันเนี่ยสามารถทำขนมชั้นได้
ครับ อืม
เราก็เลยมองว่ามันน่าจะมาทำก๋วยเตี๋ยวได้
ลองผิดลองถูกนานไหม
เป็นเดือนนะคะ
เหรอน้ำซุปมันจะแตกต่างกว่าน้ำซุปทั่วไปไหม
ตรงน้ำซุปเนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนพื้นฐานปกติแต่ก็คือจะต่างกันที่สีฟ้าเพราะนั้นเราจะเติมเข้าไปทีหลังอะค่ะ
อ่า สีฟ้า อ่าแล้วไม่ไม่ปนกับสีแดงเหรอ
ไม่ปนค่ะก็คือ
เวลาที่เราคนจะกินอย่างเงี้ย
ไม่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 ปนค่ะ เพราะว่าสีแดงก็คือเอ่อสูตรหนึ่งสีฟ้าก็คือสูตรหนึ่งแล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่งแบบสูตรดั้งเดิมหรือว่า
อ๋อ
สูตรของสีฟ้า
และเย็นตาโฟสีน้ำทะเลหรือว่าดอกอัญชันเนี่ยมีน้ำอย่างเดียวหรือมีแห้งด้วย
มีแห้งด้วยค่ะ
มีแห้งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันทำได้สองแบบเลย
ทำได้สองแบบค่ะ
อ๋อแล้วเห็นบอกนอกจากเป็นเย็นตาโฟน้ำเย็นตาโฟแห้งแล้วเป็นเย็นตาโฟเจ้านี้คือมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
มีด้วยค่ะมันทำให้เพิ่มรสชาติ
เป็นน้ำจิ้มแบบไหนครับ
เอ่อถ้าเป็นของสีฟ้าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ถ้าเป็นของสีแดงจะเป็นน้ำจิ้มซอสพริกกะเหรี่ยง
อ๋อ ชามเท่าไหร่ฮะ
เอ่อชามละสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเอง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อันนี้คือถ้าเป็นทะเลเนี่ยก็จะเป็นในราคาที่เป็นห้าสิบ
ร้านนี้อยู่ไหนฮะถ้าเกิดว่าคนเขาขับผ่านมาเส้นทางมาจากเพชรบุรีอยู่ตรงไหนครับ
จะเห็นบิ๊กซีใช่ไหมคะเส้นเพชรเกษมเพราะฉะนั้นจะมีทางทางคู่ขนานด้านในพอขับผ่านบิ๊กซีมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเจอสามแยกไฟแดงเลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาปุ๊บเห็นป้ายเย็นตาโฟทูโทนก็ยูเทิร์นกลับรถได้เลยค่ะ
ครับ ครับ อ่า อ่า มาแล้วครับนี่เลยคุณเชอรี่ก็ทำมาให้มีทั้งแห้งทั้งน้ำเลยนะฮะนี่น้ำมันสีแบบสีน้ำทะเลเลยสีฟ้าเลยนะคุณผู้ชมตอนแรกผมเข้าใจนึกว่าแห้งนี่ก็จะเป็นซอสแดงผสมซอสน้ำอัญชันปรากฏว่าแห้งนี่ก็เป็นน้ำสีฟ้าเลยนะครับเนี่ยอันนี้สีแดงนี่เย็นตาโฟธรรมดาเขาก็มีนะครับนอกจากเย็นตาโฟธรรมดาแล้วก็ยังมีเมนูอื่นอีกหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยข้าวคลุกกะปินะฮะแล้วก็ยังมีข้าวหมูทอดหมักงาบะหมี่แห้งหมูหวานแล้วก็มีกะเพราปูด้วยร้านนี้นะฮะแต่หลักๆวันนี้มานี่ผมต้องการลองชิมเย็นตาโฟน้ำอัญชันนี่นะครับขอลองซดน้ำดูก่อน กลมกล่อมเลยนะไม่ต้องปรุงก็ได้คุณผู้ชมยกเว้นจะกินเผ็ดแบบแห้งนี่ผมจะไม่พยายามคนเลยนะจะกินซอสที่มันติดอยู่กับตัวกุ้งตัวอะไรนี่แหละอยากรู้รสชาติซอสเขา ออกหวานๆหน่อยเป็นซอสที่ออกหวานนะฮะแล้วเวลากินเนี่ยไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่ชามเลอะหมึกเลอะอะไรนะมันเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วไม่รู้กินไปเองเปล่านะมันหอมกว่าซอสแดงอ่ะแต่เนี่ยมันเป็นซอสที่คุณเชอรี่เขาทำมีรสชาติไว้แล้วแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ด้วย อันนี้เป็นสีแดงนะครับเวลาชิมเนี่ยเขาก็มีน้ำจิ้มเป็นพริกกะเหรี่ยงมาให้เหมือนกันนี่อันนี้ก็เผ็ดแบบพริกกะเหรี่ยง รสจัดเลยแหละชิมข้าวคลุกกะปิหน่อยโอ้โหนี่หมูหวาน หอม แวะมาชิมดูนะฮะวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิร์กแก๊สมอบให้แล้วก็จะมีแก๊สบรรจุในถังสิบห้ากิโลมอบให้หนึ่งถังไว้ทำเย็นตาโฟอร่อยๆนะคะ ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ช่วงโชควิ่งชนผลโอมตันปีห้าเจ็ดจัดเต็มแจกทะลุล้าน สวัสดีครับเจ๊แมม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับมาเยี่ยมวรมิตรเภสัชสาขาพระประแดงครับขาดยามาร้านนี้ยาเพียบเลยแต่ว่าตอนนี้ขาดร้านอาหารครับแถวนี้มีอะไรอร่อยกินบ้างครับเจ๊
ค่ะ อ๋อ มีเฮงข้าวต้มทะเลค่ะ เจ๊ว่าเจ๊ไปกินประจำค่ะ
อ๋อเหรอโอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องไปลองแต่ว่าตอนนี้เจ๊ออกมาเล่นเกมลุ้นหนึ่งพัน
ค่ะ โอ้ย
บาทก่อนดีไหม
ได้ค่ะ
ตอนนี้เจ๊แหม่มมีหมายเลขหนึ่งอยู่แล้วนะครับหาศูนย์มาเยอะๆนะครับศูนย์หนึ่งตัวไปสิบบาทสองตัวเป็นหนึ่งร้อยสามตัวเป็นพันหนึ่งเจอโบตันรับของที่ระลึกพร้อมนะครับอ้าวหมุนเลยครับ
ค่ะ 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 พร้อมแล้วค่ะ ค่ะ
อ่าออกมาเป็นชวาบโอ้โห
อ๋อ โอ้โบตัน
เป็นผลิตภัณฑ์โบตันนะครับอ้าวมอบให้เลยนะครับของที่ระลึกจากโบตันนะครับเดี๋ยวไปกันเลยเฮงข้าวต้มทะเลหัวปลาหม้อไฟ
<chuckles>
ลองแวะมาชิมดูนะครับร้านนี้ข้าวต้มโอ้โหหัวปลาอร่อยนะครับอยู่ข้างบิ๊กซีสุขสวัสดิ์พระประแดงตรงนี้นี่เองนะครับโชควิ่งชนโคโนมตันปีห้าเจ็ดนะครับจัดเต็มแจกทะลุล้านนะครับแจกเยอะเลยครับทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์รางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรีบส่งกันเข้ามานะครับสัปดาห์หน้าเราจะรู้แล้วแหละครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีรีบส่งมานะเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกละกัน
สนับสนุนโดยโชควิ่งชนคนโอมตันปีห้าเจ็ดจัดเต็มแจกทะลุล้าน